โยโซภาควาอารานังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใดเป็นพระอารานั้นดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากาโตเยนาภาคาวตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้วสุปาติปันโนยัสสะภาคาวโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วตามมาอย่างภาควันตั้งสาธรรมังสะสังคังอิเมหิสการรหิยาธาระหังอโรปิเตหิอาพิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระทรงด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนพันเตภาควาสุจิระปรินิพุโตปีข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม่ปรินิพานาน,านแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้า,าทั้งหลาย ปาจิมาชนตานุกรรมปามานาซาทรงมีพระหาทัไทยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลังอิเมสการะทุกขตาปันาการภูเตปฏิคันหาตูขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อมหากังทีคารตังหิตายะสุขายาเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาละนานเทินอาระนัง สัมมาสัมพุทธโอภาควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอารหันต์ดับเพลิงกิเลสเปลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังระควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอาภิบาทพระผู้มีรพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากาโตภาควาตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีรพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธรรมนัมมัสสามิข้าพระเจ้านามัสการประธรรมสุปฏิปันโนภังคาวะโตสาวกะสังโคพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังขังนามมข้าพเจ้านอบน้อมประสงค์อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะาคณามกะรังกะโรมะเสนาโมตัสสะภาคาวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาราณาโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัาตรัสสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนาโมตัสสาภะขาวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาราหาโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสาตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนาโมตัสสะภาคาวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอาราณาโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธาจารั์สรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อันธมยางพุทธาพิธุติงกโรมะเสยโยโสตาทาคาโตพระตาทาโคจ้านั้นพระองค์ใดอารานังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขาโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตโรปุริสธรรมมาสารทีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสาธาเทวมนุษยานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมพภเขาวาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์โยอิมังโลกังสาเทวากังสมาระกังสาพรามะมกัง สศาสามนาณรามาณิงปาจังสาเทวมนุสังสยังอภิญญาสาัชิกัตตวาปเวเทศีพระผูมีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมูสัตว์พร้อมทั้งสมณะพรามพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธรรมังเทเสสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงสแสดงธรรมแล้ว อาทิกาลยานังภัยเรอะในเบื้องตน้นมาเชกาลยานังภัยเรอะในท่ามกลางปาริโยสานกาลยานังภัยรอะในที่สุด สาททางสัพพยัญชนะเกวรา,าริปุณนังปริสุทธังพระมาจาริยังปากาเซส,สีทรงประกาศพรหมจรร์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามานั่งพระขวันตังอภิปูชยามีข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเจะาพอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตามานั่งพระขวันตังศิรสะสนามามีข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียนกล้าว หันธรรมยังธรรมาพิตุติงกโรมะเสโยโสสวาคาโตภาควาตาธรรมโมพระธรรมนัน้นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันธิิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอหิปัสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปานิโก ah เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตังเวทิตโพวินยูหีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตะมังธรรมังอภิปูชยามีข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตะมานั่งรรมังศิราสานามามีข้าพระเจ้านอบน้อมประธรรมนั้นด้วยเสียนกล่าวหันทำไมยังสังคาพิทุติงการมะเซ โยโสสุปติปันโนภาควะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วอุชุปติปันโนภาควะโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโคสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏติปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วยาที่ทางได้แก่บ,บุคคลเหล่านี้คือ จตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคาลาคู่แห่งบุรุษสีคู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภาขาวะโตสาวกาสังโคนั่นแหละทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนโยเป็นสงควรแก่สการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนโยเป็นสงควรแก่สการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขีเนโยเป็นผู้ควรรับทักษีนาทาน อัญชลีกะระนิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตารังปุญญาเขตตังโลกาสาเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตะมานั่งสั่งคังอภิปูชยามี ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตะมานั่งสังังศิรา,ศานามามีข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียนกล่าวอันธรมยังรัตนตาตยปนามคาทายโย เจวะสังเวขาปริกิตนาปาทันจะพนามเสนุูโทสุสุโทกรุณามานนาโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุดห่วงมหันนนโยจันตาสุทธาระรยานโรจโน พระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกัสสปาปูปากิเลสคาตาโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุปากิเลสของโลกวันทามิพุทธังอาหามาททเรนตาตัง ข้าพระเจ้าไหวยพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมปาทิโปพิยตัสสะสัตธุโนพระธรรมของพระาศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมคขาปากามัตาเภทพินกโก จำแน่ประเภทคือมากผลนิพพานส่วนใดโลกุตตโรโยจะตาะทัตทธิปโนซึ่งเป็นตัวโลกุตตระและส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตตระนั้นวันทามิธรรมังอาหมาทะเรนาตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อสังโคสุเคตาพยาติเขตาสัญญิโตพระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยธิทธาสัญโตสุขาตานุโพธโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตมูไดโลละปาฮิโนอริโยสุเมธาโซเป็นผู้ละกิเลเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทามีสังขังอาหามาทเรนาตัง ข้าพระเจ้าไหวยพระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟือ้ออิเจวะเมกันตาพิปูชเชนยยกังวาทุตยังวันทยาตาปิสังขาตังปุอยังมายายังมะมะสพพูปัตถวา มาหุนตุเบตัดสัปปะาวสิทธิยาบุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนไตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทําแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทตาทาคาโตโลกเกอุป,ปันโนโพระตถา,าคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อาระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธรรมโมจเทสิโตนิยานิโกและพระธรรมที่ทรงสแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ อุปสมิโกปรินิพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพานสัมโธทคามีสุขตาปะเวทิโตเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธรรมังสุตตาวาเอวังจานามาพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปีทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกชาราปีทุขาแม้ความแก่ก็เป็นทุก มาระน้ำปีทุขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัส,สุปายาซาปีทุกขาแม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อปิเยหิสัมปโยโคทุโคความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโคความพรัดพรกจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยามปีชังนลภาติตามปีทุก้ังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุป,ปาทานะขันธาทุข้าว่าโดยย่ออุปาทานขันทั้งหาเป็นตัวทุกข์เสยะทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปปปาทานคันโทขันนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานคันโทขันนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานคันโทขันนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สร้างคารูปาทานขคันโทขันนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานขันโตขันนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสร้างปาริญญาญาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันเหล่านี้เอง ทารมาโนโสภะคาวาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพาหุลังสาวเกวิเนติยอมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจาปปน,นสสะภาขาวะโตสาวะเกสุอนุสาสานีพาหุลาปะวตตาติอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูป,ปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขารอานิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณนางอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสาเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสาเพธธรรม,มอนาัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตมายังโอตินนามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชารามรณนนาโดยความแก่และความตายโซเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมา,าศเซทิอุปายาเซหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโคตินนาเป็นผู้ถูกความทุกข์ย่างเอาแล้วทุกคาปาเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อาเปวนามิมาสะเกวรัสาทุกขคันทัสสะอันตากิริยาปัญญาเยธาติทำชนัยการทำที่สุดแห่งกองทุกทั้งสินนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปาริณิพุตัามปิตังภะกวันตังอุทิตสารหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้กไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพานาน,านแล้วพระองค์นั้น สัทธาอคา,าราสมาอานาคาริยัปปัพจิตาเป็นผู้มีศัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือแล้วตัดสมิงภควาติปรมาจาริยังจารามาประพฤติอยู่ซึ่งพรมจรร์นในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิคูนังสิกาสาชีวะสมาปันาถึงพร้อมด้วยสิกาและทำเป็นเครื่องเรียงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตั้งโนพรมาจาริยังอิมัสเกวรัสทถุขาคันทัสอันตากิริยายะสังวตตัตตูขอให้พรมจันทร์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้เทินจิระปาริณิพุตัมปิตังภควันตังสารังคตาเราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสารนา ธรรมมันจะสร้างคันจาถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัดสะพักขวะโตสาสนังยาธาสติยาธาพลังมานสิกโรมาอนุปฏิปาชามาจากทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสาโนปฏิปติขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลายอิมัสเกวารัสทุกขคันทัสอันตะกิริยายะสังวัตตุตู จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้เถิน